6 เรื่องbangsean21 ที่น่าสนใจ
มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปตามชมในคลิปนะครับ
สวัสดีค่ะทุกๆคนทุกคนอยู่กับSasi101และ
ตีใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ค่ะและเดี๋ยววันนี้นะคะหลังจากที่จบงานบางแสนมาแล้วนะคะเราก็ยังรู้สึกว่าความสนุกยังไม่จางหายแล้วก็ความมันแล้วก็ความตื่นเต้นยังไม่จางหายนะคะวันนี้เราก็มีเรื่องสนุกสนุกและเรื่องที่ดีๆนะคะมาสรุปให้เพื่อนๆฟัง6เรื่องเลยค่ะ
หกเรื่องต้องรู้มีอะไรบ้าง
ค่ะ
เริ่มจากข้อที่1เลยไหม
เรื่องที่1เลยค่ะเรื่องนี้ทุกคนอยากรู้แน่นอนค่ะ top 100นะคะของงานบางแสนสถิติอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณตีใหญ่แจ้งหน่อย
Top 100นี่นะครับเดือดทุกปีปีนี้ยิ่งเดือดกว่าเดิม
ใช่ ค่ะ
โดยที่ว่าผู้ชายคนที่100นะครับ1ชั่วโมง24 39
โอ้โห
คุณต้องวิ่ง 4.00 ต่ำกว่า
ค่ะ
4.00 นะครับ
คือคุณต้องเพจ3กว่าๆ3ปลายๆคุณ
3.59 เท่านั้น
ถึงจะได้นะคะ
ถึงจะมีลุ้น
ค่ะส่วนผู้หญิงล่ะคะ
ผู้หญิงอยู่ที่1ชั่วโมง 47.00 นะครับ
โอ้โห คุณคะ คุณคะปีนี้นะคะเวลาลดลงจากปีที่แล้วเยอะมากเลยนะคะก็
ก็ไม่ธรรมดานะเพจที่เราจะต้องวิ่งสำหรับผู้หญิงน่าจะ5ต้นๆนะครับ
ใช่
ถ้า 5.0 นี่ก็145โดยประมาณนะครับก็อาจจะ 5.05 อะไรเงี้ยผู้หญิง
ปีหน้าถ้าใครๆเพื่อนๆจะมานะคะก็เตรียมตัวกันเลยนะคะเนาะคุณตีใหญ่เนาะ
ครับ
และนี่ก็คือเรื่องที่น่าสนใจเรื่องที่1เนาะก็คือเรื่อง
ครับ
top 100นะคะที่2ที่น่าสนใจนะคะก็คือเรื่อง top 10
Senior
Senior นะคะ60บวกนะคะว่าเขาจะมีสถิติ อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณตีใหญ่
ก็มี top senior แซมมี่ลุงแซมมี่นะครับ
ค่ะ
เริ่มอันดับ1เนี่ยที่1ชั่วโมง23นาที
โอ้โห
53วินาที
ใช่เบานะคะ
เพจ3ปลายนะครับ
คือถ้าเกิดว่าไป
top 100 ด้วย
top 100ในรุ่นปกตินะคะท่านก็ได้ด้วยนะคะท่านนี้นะคะโอ้โห
ก็ต้องได้ด้วย โอ้ สุดยอด
แรงมากเลยและคนสุดท้ายเท่าไหร่คะ
คนที่10ของลุงแซมมี่ก็คือ1ชั่วโมง37 46นะครับ
โอ้โห
ก็ไม่เบาเลยนะเนี่ย 4 ประมาณ4กลางๆนะครับ4 ครึ่งอะไรเงี้ยโดยประมาณ
ไม่เบาเลยนะคะ ค่ะ แล้วถ้าเป็นของฝ่ายหญิงล่ะคะซีเนียร์ฝ่ายหญิงนะคะ
ป้ามุกกี้นะครับก็อันดับ1อยู่ที่1ชั่วโมง51นาที33วินาทีอันดับ 1
ค่ะ แรงมากนี่60แล้วคะเนี่ยโอ้โหแล้วคนสุดท้ายอะคะ
คนที่10 2ชั่วโมง6นาที28วินาที
ก็ถือว่าแรงทั้งหญิงทั้งชายเลยนะคะสถิตินี่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับก็ดีขึ้นของปีที่แล้ว ครับ
ถ้าเกิดปีหน้านะคะท่านไหนที่จะ60นะคะก็ต้องเตรียมตัวเลยนะคะที่จะต้องลบสถิติอันนี้ให้ได้นะคะนี่ก็คือเรื่องที่2ที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราไปเรื่องที่3กันเลยค่ะเรื่องที่3ก็คือว่าปีนี้นะคะมีนักวิ่งของเรานะคะทำลายสถิติสนามและได้รับเงินรางวัล 100,000 บาทไปด้วยนะคะและ
100,000 บาท ตื่นเต้นดีใจ
ดีใจไปด้วยค่ะ
ดีใจแทนด้วยนะครับนักวิ่งคนนี้
ก็คือคนนั้นก็คือครูขมออนอนงวงศรนะคะซึ่ง
คู่ขม
ไม่มีใครแรงไปกว่าเธออีกแล้วนะคะ ในพศนี้ไม่ว่าจะเป็นมาราธอน
ปี
ไม่ว่าจะเป็นฮาล์ฟเพราะว่าเธอสถิติสนามนี่เธอฟันเละเลยฟันเละ
ครับ เรียกว่าปีนี้เก็บมาหลายสนาม
ใช่เป็น
และสนามนี้ก็เป็นตัวเต็งและก็
เบอร์หนึ่ง
ทำได้ตามเป้าหมาย
ใช่
ในระยะฮาล์ฟมาราธอนของบางแสนด้วยครับ
ก็คือ
มาแล้วครับ ทันไหม1 ชั่วโมง
มาแล้วนะคะ
20 นาทีผ่านไปแล้วครับเอาละอีก100
แล้วแล้วแล้วแล้
เมตรสุดท้ายแล้ว
ว
เพื่อนๆส่งเสียงเชียร์ครูขมกันหน่อยนะครับ
กับอีกหนึ่งและเข้าสู่เส้นชัยแล้วค่ะขอแสดงความยินดีกับที่หนึ่ง
สุดยอดมากเลย
หญิงไทยนะคะ1ชั่วโมง20นาที9วินาทีอย่างไม่เป็นทางการและนั่นหมายความว่าเธอสามารถที่จะทำลายสถิติสนามบางแสนสำหรับคนไทยฝ่ายหญิงค่ะ
โอ้โห และรับเงินรางวัลโบนัสพิเศษจากเมเยอร์ตุ้ยและพี่รัชจิโรจน์วณิชกรอีก 100,000 บาทครับ
บาท
โอ้โห
ขอแสดงความยินดีกับครูขมด้วยนะคะ ที่ฟันรางวัลไป 100,000 บาทเป็นการทำลายสถิตินะคะ โดยสถิติเก่าเนี่ยทำโดยคุณเจนนะคะคุณเจนทำไว้ที่
ครับและ
1 ชั่วโมง 21 นาที และปีนี้ครูขมทำไปที่
1ชั่วโมง20นาทีและ6วินาที
สุดยอดครูขมนะคะ และเดี๋ยวก็อยากให้คุณตีใหญ่พูดถึงว่าคนที่
ครับ
1 ของสนามปีนี้เนี่ย ชื่ออะไรแล้วก็เวลาเท่าไหร่ด้วยค่ะ
คนที่1ผู้ชายนะครับได้แก่โบเกเล่นะครับ1 ชั่วโมง2นาที32วินาที
ค่ะ โอ้สุดยอดนะ
และคุณรู้ไหมว่าเพจเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถึง 3 เพจที่เขาทำนะครับ
โอ้โห ค่ะ
2.53 นะครับ
โอ
เพ้จ 2.53
สุดยอดสุดยอด
เคยวิ่งไหม
<laughs>
2.53
คือแกวิ่งจบเนี่ย เรายังไม่ถึง10 โลเลยมั้ง
ครับบางคนเราได้ครึ่งทางครับ
ยังไม่ถึง
ถ้าคนที่วิ่งประมาณ2ชั่วโมงนะก็ประมาณครึ่งทาง
เพราะว่าแกจบที่1 ชั่วโมง 2 นาทีนะคะ
ครับ
และฝ่ายหญิงล่ะคะ
ฝ่ายหญิงก็ได้แก่คุณโมเซตินะครับ
ค่ะ
โมเซติเนี่ยทำเวลาไป1ชั่วโมง10นาที .00และเพจที่เขาทำเฉลี่ยอยู่ที่
ถือว่าเร็วมากนะคะ 3.10 โอ้โห
3.10 โอ้โห
สุดยอดเลย และนี่ก็คืออันดับ1นะคะของสนามทั้งชายและหญิง ส่วนอันดับ1ถึง5ของก็คือ overall ไทยนะคะ
ขอไล่ผู้หญิงก่อนแล้วกัน5 คน
ค่ะ overall ไทย 5 คนแรก
5คนแรกคนที่1ครูขมอนนงวงศร 1 2 120
เวลา คนที่2น้อง
ปาริยา
ค่ะ
โสนเสน1ชั่วโมง25นาที
ค่ะ และคนที่3คือ
น้องอรัญญาหินซุย
ค่ะ
1ชั่วโมง28และคนที่4หมอมิยู1ชั่วโมง28นาที
ค่ะ และคนสุดท้าย
นิตยาพร
ค่ะ ก็คือน้องหนูนิดนะคะ ชาวระยองของเรานี่เองค่ะ ได้เวลาเท่าไหร่คะ
1ชั่วโมง29
ค่ะ และนี่ก็คือฝ่ายหญิงเนาะ
ซึ่งต่างกันและแบบ10วิ
เสี้ยววินาที
ไม่นานไม่เยอะนะครับยังมีลุ้นว่าจะเป็นคู่แข่งกันในอนาคตปีหน้าถัดไปครับผมต่อไปเป็นฝ่ายชายนะครับฝ่ายชายแน่นอนครับตามคาดครับน้องบิ๊กณัฐวุฒิอินนุ่มนะครับ1ชั่วโมง11นาที25วินาที
เป็นวินาทีเนาะ ใช่ค่ะ
และอันดับ 2 ได้แก่น้องเบล
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเราแยกไม่ออกนะครับ คนไหนบิ๊กคนไหนเบล
<laughs> เบลมีหนวดแล้วทีเนี้ย
ณัฐวัฒน์อินนุ่มนะครับ 1 ชั่วโมง
<laughs> ค่ะ
11 นาที 36 วิ ค่อนข้างต่างกันน้อยมาก
ใช่ค่ะ
เท่าที่ดูนี่เหมือนวิ่งมาด้วยกันนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
save ไปด้วยกัน ส่วนคนที่ 3 ได้แก่อนุชิต 1 ชั่วโมง20 1 ชั่วโมง 12 นาที 58 วินาที แล้วก็ส่วนที่ 4 ได้แก่คุณสดใสนะครับ 1 ชั่วโมง 13 นาที คนที่
คนสุดท้ายก็คือน้อง
5 พง
ริว
น้องริวพงสุชานะครับ 1 ชั่วโมง 15 นาที นั่นก็คือ top five ชายและ top five หญิง
ค่ะก็ถือว่าเป็นดุเดือดเหมือนกันเนาะทั้งชายและหญิงนะคะอันนี้ก็คือเรื่องที่3ที่เรานำมาบอกแก่เพื่อนๆนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวต่อไปนะคะเรื่องที่เราสรุปก็คือเรื่องนี้เพื่อนๆก็น่าจะอยากรู้เนาะก็คือเรื่องรองเท้าที่ท็อป100เขาใส่กันนะคะว่าเขาใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรกันบ้าง ของฝ่ายชายเนี่ยใครขึ้น top 10 คะคุณตีใหญ่
คุณอยากรู้ไหม
อยากรู้สิ
ผมก็อยากรู้
เนี่ย top 10
ฝ่ายชายนะครับ จริงๆแล้วผมไล่ลำดับ 5 อันดับแรกดีกว่า
ค่ะ
5 อันดับแรกของรองเท้าที่ใช้นะครับ อันดับที่ 5 ได้แก่กังฟู อันดับ 5 ได้แก่รองเท้ากังฟูนะครับมีทั้งหมด
กังฟูเหรอโอ้
6 คู่นะครับ 6 คนที่ใช้
ค่ะ ของฝ่ายชายนะ
อันดับ 4 ฝ่ายชายได้แก่ Apex Beat Apex Beat น่าจะเป็น Swift นะครับ เพราะว่าหลังๆก็จะใช้ Swift กันหมด
ใช่
8 คู่นะครับ
ค่ะแล้วต่อมาก็คือ
อันดับ 3 ได้แก่รองเท้ายี่ห้อ Asics นะครับ 2
ก็และอันดับ2คืออะไรคะ
เสียแชมป์มาก็คือ Nike
มี
25 คู่
ค่ะและอันดับหนึ่งทุกคนน่าจะเดาออกนะคะคืออะไรคะ
Adidas นะครับ 30 คู่นะครับ
ค่ะ
และคาดว่าน่าจะเป็นรองเท้าอยู่ 2 รุ่นนะครับ ที่ฮิตก็คือ Pro 4 และ Evo Adidas Evo นะครับ
ค่ะโปร3ก็มี
Evo 1 Pro 3 มีบ้าง
น้องปังปอน มีน้องปังปอนเผอิญไปสัมภาษณ์น้องปังปอนเธอบอกเธอใช้
ปีก็มีคนใช้ Pro 3บ้าง Pro 3 Pro 4 แล้วก็ Evo 1 นะครับ
ค่ะ ไปดูได้นะคะรองเท้าแชมป์เราสัมภาษณ์ว่าเพราะอะไรก็ถึงใช้นะคะและฝ่ายหญิงนะคะ
ฝ่ายหญิง 5 อันดับแรกได้แก่อันดับ 5 Apex Beat
อันดับ5คือ โอ้ติดอันดับนะคะรองเท้าไทย 4 คู่และต่อมาก็คือ
4 คู่นะครับ Saucony
สาวคนนี้กี่คู่คะ
6 คู่
ค่ะอันดับ3
เหมือนกับฝ่ายชายครับ Asics นะครับ
โอ้
Asics 12 คู่นะครับ
ค่ะ
และอันดับ 2 คือ Adidas
โหสลับกันนะ
สลับกันนะครับ26 คู่ ซึ่งก็สูสีนะครับ
ค่ะ และอันดับ1 Nike กี่คู่คะ
39 ครับยัง Nike ยังครองแชมป์ฝ่ายหญิงอยู่นะครับ
ค่ะก็สรุปก็คือว่าฝ่ายหญิงนะคะใส่ Nike 39 คนนะคะ
ส่วนฝ่ายชาย
ฝ่ายชายก็ใส่ Adidas นะคะ
เป็น Adidas 30 คู่
30 คู่นะคะเป็นรองเท้าที่
ยอดฮิต
ฮิตยอดฮิตในปีนี้นะคะนี่ก็คือรองเท้าของ
สำหรับปีนี้ top 100
top 100น่าสนใจเรื่องที่5นะคะแชมป์ของเราอยู่ภาคไหนกันบ้างคะคุณตีใหญ่คะ
ครับก็ ถ้าจะแบ่งเป็นภาคก็อาจจะต้องแบ่งกรุงเทพออกมานะครับเพราะว่ากรุงเทพจะเป็นประชากรหลัก
ค่ะ
อันดับหนึ่งก็คืออยู่กรุงเทพนะครับ
อืม อื
ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงฝ่ายหญิง24คนฝ่ายชาย26คนรวมทั้งหมด 56 50คนพอดี
ม โอ้ โอ้ค่ะ
แล้วก็อันดับที่รองมาจากกรุงเทพก็คือภาคตะวันออกโดยเฉพาะชลบุรี
อือฮึ
นะครับชลบุรีก็คือบ้านของบางแสน21 ก็จะมีฝ่ายชาย11คนฝ่ายหญิง21คน
ค่ะ
รวมทั้งหมดเป็น33คนนะครับก็คือเป็นถือว่าเป็นพอชั่นที่สูงนะครับ รองลงมาก็น่าจะเป็นภาคกลางนะครับแล้วก็อาจจะเป็นภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามรัฐลดหลั่นกันไป
ลดหลั่นอ๋อแล้วก็มีต่างชาติที่มาชิงไปได้กี่คนกี่ตัวคะ
ก็ฝ่ายหญิงต่างชาติมารับไป7คนนะครับฝ่ายชายรับไป15คนน่าจะเป็นพวกอีลิท
Elite เนาะน่าจะได้ก็คืออยู่ที่ประเทศไทยถ้าเป็นฝ่ายหญิงก็อยู่ที่ประเทศไทยของเราก็92ตัวส่วนฝ่ายชายก็อยู่แค่85ตัวเองเนาะ
แนวหน้า ครับ
ค่ะและนี่ก็คือว่าแชมป์อยู่ภาคไหนบ้างนะคะส่วนและเรื่องที่6นะคะก็คือเรื่องเซอร์ไพรส์ที่พี่รัฐนะคะมอบให้พวกเรามีอะไรคะคุณตีใหญ่
เราก็ตกใจว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรเขาบอกให้มารอรับหน้าเส้น
ค่ะ
มันก็คือน้องชามูมูมูนี่เอูง
เอาชามูม นี่เองนะคะก็คือ
<laughs> ตัวนี้
ทุกคนเข้าเส้นก็จะได้ชามูมูแล้วก็คือปีนี้นะคะชื่นมื่นมากเลยค่ะทุกคนได้รับแล้วก็แบบรู้สึกดีใจเหมือนฉันได้ลิงแล้วแบบว่า
ครับ เหมือนฉันเป็น top 100ด้วย
รู้สึก feel ดีมากเลยนะคะแล้วก็น้องชามูมูนี่นะคะก็เป็นลูกของแซมมี่กับมุกเก้นะคะซึ่งเราก็รู้สึกดีรู้สึกดีนะที่ได้นะคะแล้วมันมีอะไรยังไงอีกคะคุณตีใหญ่
ครับ แล้วก็อีกอันก็คือเหรียญนะครับที่ประทับใจก็คือว่าเหรียญจะมี สัญลักษณ์ที่เป็น10 ปีครบ10ครั้งในการจัดบางแสนนะครับแล้วก็มี เหรียญที่สามารถหมุนได้นะครับ
ค่ะเนี่ยดูใกล้ๆเนาะนี่ค่ะนี่เหรียญนะคะตรงนี้หมุนได้ใช่ไหมคะหมุนได้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ว่ามีปีไหนปีไหนใช่ไหมคะคุณตีใหญ่
ครับผม
นี่จะมีบอกทั่วเลยใช่ไหมคะ
ครับเหรียญก็นี่ก็เป็นเหรียญที่สวยนะครับออกแบบมาได้งดงามมาก
ค่ะ ดีมากเลย
นะครับแล้วก็ชอบประทับใจในเหรียญ
อือ
อีกเรื่องก็คือเสื้อ
เสื้อนี่นะคะจะเป็นของ Skechers นะคะ
เสื้อก็เป็นเสื้อที่ผ้าดีนะครับบางเบาใส่สบายนะครับเหมาะแก่การควรค่าแก่การสะสม
ซึ่งถ้าเราไม่ได้หลังจากวิ่งแล้วเราก็สามารถไปใส่กับกางเกงยีนนะคะสวยนะคะนี่ก็วันนี้เดี๋ยวจะใส่ไปเที่ยวเลยนะคะนี่ก็คือเสื้อนะคะก็คือปีนี้ก็ได้ชื่อได้รู้สึกว่าหลายๆคนก็สนุกสนานเนาะก็ได้ชื่อว่าปีนี้นะคะก็เป็นปี10ปีที่
ครับผม ครับ
สมบูรณ์แบบ
จัดได้ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่แล้วก็สนุก
และนักวิ่ง 12,000 คน
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จัดด้วยความพร้อมที่
ค่ะ
มาตรฐานของบางแสนยังไม่เคยตกนะครับ ยังทำได้ดีเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ก็ถ้าเกิดปีหน้าเนาะเราก็ใครที่อยากจะมาชิง top 100นะคะ ก็เตรียมตัวกันมาเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ เราก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรหรืออยากจะเพิ่มเติมอะไร ก็เขียนมาบอกเราเลยนะคะ และใครได้ top 100ใครได้มุกกี้แซมมี่ได้ senior เขียนมาบอกกันบ้างนะคะ
ครับผม
คลิปนี้เราก็ไปแล้วค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณงานบางแสนนะคะ
ไปแล้วครับ
ที่เราให้มีวันเวลาดีๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า
เจอกัน
คลิปนี้ไปแล้วค่ะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ